สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน 5 โมงเช้าของประเทศบาห์เรนนะคะ วันนี้แม่จะแวะมาบอกเคล็ดลับในการเพาะผักชีใบเลื่อย เพาะยังไงให้งอก 100% นะคะ ส่วนมากเพื่อนๆจะเจอปัญหาใช่ไหมคะ เวลาเพาะผักชีใบเลื่อยจากเมล็ดเนี่ย ส่วนมากจะไม่ค่อยงอก บางทีเพาะวันนี้นะคะ ไปงอกปีหน้าก็มี บางที 3 เดือน 4 เดือน บางทีก็ไม่งอกเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ มาบอกเพื่อนๆเนาะ ผักชีใบเลื่อยส่วนมากแม่เจี๊ยบซื้อมาเป็นซองนะคะ ซื้อมาบางทีซื้อมา 5 ซองก็มีนะแม่เจี๊ยบว่าเพาะไม่งอกนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดจากสภาพอากาศหรือเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ไม่แน่ใจ แล้วก็แม่เจี๊ยบก็เลยเลิกที่จะซื้อเป็นเมล็ดที่เขาขายเป็นซองนะคะ มาเพาะไม่รู้ว่าเสื่อมคุณภาพหรือหมดอายุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ บางซองยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ซื้อมาเพาะนะคะ ก็ไม่งอกแม่เจี๊ยบก็เลยตัดสินใจนะคะ ไปซื้อที่เขาขายแบบสวนราก ที่เขาขายเป็นถุงนะคะ ที่บาห์เรนเนี่ยค่ะ ในร้านไทยนะคะ ซื้อมาแล้วมาตัดรากนะคะ เอาแช่น้ำเอาไว้ประมาณ 2 คืนแล้วเอามาปลูกลงในดินในกระถางนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเกิดดอกนะคะ ติดดอกขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องเด็ดดอกนะคะ บางคนเขาก็อยากจะเอาใบเก็บเอาไว้เขาก็จะเด็ดดอกทิ้งนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้มีใบเยอะๆเนาะ แล้วมันจะไม่เก็บทิ้งนะคะ ก็เพื่อที่เราต้องการที่จะเก็บดอกเขาเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์นั่นเอง เมล็ดพันธุ์ของเรานะคะ ก็จะมีคุณภาพมากกว่า แล้วหลังจากที่เมล็ดพันธุ์เขาเริ่มจะแก่นะคะร่วงโรย ก็แก่เริ่มเป็นสีน้ำตาลนะคะแม่เจี๊ยบก็เก็บเอาไว้ ไม่ต้องตากแดดนะคะ เก็บเอาไว้ใส่ในภาชนะของเรา แล้วก็ผึ่งลมนะคะ เอาเก็บไว้ในร่มนะคะ ให้เขาแห้งประมาณสัก 3 วัน 4 วันหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเอาเมล็ดตัวนี้นะคะ ที่เราเก็บเอาไว้ เอามาแช่น้ำเอาไว้ 1 คืนนะคะ หรือจะเก็บแพ็คเอาไว้ใส่ถุงเข้าตู้เย็นเอาไว้นะคะ อย่าเอาไว้ในข้างนอกนะคะ เอาไว้ในช่องผักนะคะ แพ็คใส่ถุงเก็บเอาไว้ในช่องผักก็จะต่ออายุให้เขาได้อยู่นานเนาะ แล้วก็เราก็จะแช่น้ำเอาไว้นะคะ แช่น้ำเอาไว้ 1 คืนนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาจะก็เอามาโรยในกระถาง แล้วก็เอาถุงพลาสติกครอบเอาไว้นะคะ ประมาณ 3 วัน หลังจาก 3 วันเราก็ดึงถุงพลาสติกออก เพื่อที่จะให้เขาอบเมล็ดนะคะ ให้เขางอกง่าย กระตุ้นให้เขางอกง่ายเนาะ แล้วก็ปล่อยเลยค่ะรดน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแห้งนะคะ เราก็รดน้ำตามธรรมดานะคะ รอจนประมาณ 1 เดือนนะคะ นี่ค่ะ 1 เดือนนะคะเขาก็จะงอกขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะโตแบบนี้นะคะ อยู่ที่ระยะเวลาประมาณตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1 เดือนกับอีก 15 วันนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมีใบจริงแตกขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือแน่นเกินไปนะคะ คืองอกทุกเมล็ดจริง ๆนะคะ ตอนนี้ก็คือแน่นมากๆ แน่นเกินไป ที่เห็นเป็นดินผุดขึ้นมาถมใบนะคะ ก็เป็นเพราะว่าแม่เจี๊ยบเนี่ยใช้สายยางฉีดนะ ใช้สายยางฉีดนะคะ ก็เลยทำให้ดินนะคะ เขามาปิดใบนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดเราดูแลดีๆนะคะ รักษาดีๆเขาก็จะไม่เป็นแบบนี้นะ อันนี้แม่เจี๊ยบคือไม่ได้มีเวลามานั่งดูแลนะคะ ก็ปลูกแบบธรรมชาติของเราปลูกแบบธรรมดานะคะ แล้วก็รดน้ำแบบธรรมดาเนาะก็เลยสภาพเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ